จะพบหนทางจะปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่ หวังคงไม่สายเกินไป ให้เธอเป็นคนดี
เดือน
พี่นุจะดุด่าอะไรเดือน ก็เชิญตามสบายเลยค่ะ
โตๆกันแล้วพี่ไม่มีอะไรจะต้องดุด่าเดือนหรอก เดือนก็น่าจะรู้ว่าสิ่งที่เดือนทำมันไม่เหมาะสม และเดือนจะประชดพี่ด้วยการทำเช่นนี้มันถูกต้องก็เหรอ
ทำไมพี่นุถึงคิดว่าเดือนประชดล่ะคะ เดือนกับคุณต้นอาจจะชอบกันจริงๆก็ได้
เดือน ต้นเขาเล่าให้พี่ฟังหมดแล้วนะ
เหรอคะ เล่าว่าไงคะ แล้วพี่นุรู้ได้ยังไงว่าเป็นเรื่องจริง ในเมื่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์ มีแค่เดือนกับคุณต้น ในเมื่อพี่นุไม่ต้องการเดือนแล้ว ก็อย่าขวางเดือนเลยนะคะ เดือนขอร้อง
บอล ของได้หรือยัง
นั่นหยดไอ้นั่นหยด เอ็งไม่ต้องกลัวใครหรอก
คุณพระไม่ใช่ผัวเองเหมือนชาติก่อนละ เองไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นนะ หยิมหยิมเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้อย่างคุณเดือนเนี่ยนะคะพี่แป๋วแหวว
อืมหยิมหยิมหยิบชิ้นปลามันค่ะน้องพายนี่ถ้าเกิดพี่แป๋วแหววไม่เห็นกับตานะคะพี่แป๋วแหววไม่เชื่อเด็ดขาดเลยค่ะ
แล้วพี่นุเขาว่ายังไงบ้างล่ะคะ
อุ้ย ก็ไม่เห็นว่าจะว่าเลยนะคะแต่พี่นุเนี่ยก็น่าซีดๆเหมือนกันนะคะน้องพายแล้วก็ย้ำว่าอยากให้เรื่องนี้แพร่งพรายอย่าพูดอะไรออกไปสงสัยว่าพี่นุคงจะกลัวว่านักข่าวจะรู้เรื่องมั้งคะ
อยากให้ยายกิฟเนี่ยนะมาเห็นเหตุการณ์นี้จังเลยค่ะ
ใครพูดอะไรพาดพิงถึงน้องกิฟ พี่พาย พี่พายไม่พอใจแล้วน้องกิฟก็บอกมาตรงๆสิคะ นินทาลับหลังกันแบบนี้น้องกิฟไม่ชอบ
พี่ไม่ได้นินทาเธอนะแต่พี่ไม่อยากพูดเพราะถ้าพี่พูดไปอ่ะเธอจะไม่สบายใจเปล่าๆ
พี่แหวว
นายรู้เรื่องเมื่อคืนแล้วใช่ปะ
บาดตาบาดใจไหมล่ะ
นี่อย่ามาชักใบให้เรือเสียได้ปะ เฮ้ยสงสัยฉันคงจะปรึกษาผิดคนละมั้ง
เดี๋ยวคุณ มีอะไรก็ว่ามาดิ
คือ ฉันว่าที่คุณเดือนทำไปเขาคงไม่เป็นตัวของเขาเองอะ
คุณคิดว่าเธอโดนผีสิงใช่ไหม แต่ผมว่านะตบมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ดังหรอก
นายหมายความว่าไง
เอ้าง่ายจะตายก็คุณเดือนโดนผีสิงส่วนแฟนคุณอาจฉวยโอกาส
เขาไม่ใช่เป็นแฟนฉันจ้ะ
อ้าวนู่นไงพระเอกคุณมาแล้ว
คุณริน
มันงอแล้วอ่ะจะเล่นตัวฉันมากนึกนะ เป็นก้างไม่ได้
คือ ผมอยากจะมาอธิบายเรื่องเมื่อคืนนี้ครับ
คุณต้นไม่ต้องอธิบายเลยหรอกค่ะฉันเข้าใจ
คุณรินไม่เข้าใจหรอกครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณรินเห็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเดือนเขา
คุณต้น พี่นุให้มาตามไปแต่งหน้าได้แล้วครับ
ครับ ไว้เราค่อยหาเวลาคุยกันแล้วกันนะครับ อ้าวน้องกิฟมีธุระอะไรครับ
หนังสือเล่มนี้สนุกมากเลยค่ะพี่ต้น บทรักนะคะก็โรแมนติกโรแมนติก น้องกิฟอยากให้พี่ต้นอ่านจังเลยค่ะ น้องกิฟวางไว้ตรงนี้นะคะ พี่ต้นจะออกไปไหนเหรอคะ
อ่า คือพี่จะออกไปธุระในเมืองหน่อยนะครับ
เหรอคะ ดีจังเลยค่ะพี่ต้น งั้นน้องกิฟขอติดรถไปด้วยคนนะคะ
อ่า ไม่ได้แล้วครับ
ทำไมล่ะคะ
อืม
พี่ต้นนัดกับใครไว้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อ่า เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับน้องกิฟ
พี่ต้นนะ พี่ต้นนัดกับยายเรืองลินนั่นใช่ไหมคะก็เลยไม่อยากให้น้องกิฟไปด้วยอ่ะ
พี่จะไปไหนกับใครมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ อย่าทำตัวเป็นพี่ไหลอีกคนเลย ขอร้องล่ะ
ที่จริงเราไม่เห็นต้องมาคุยกันถึงที่นี่เลยนะคะคุณต้น
ที่บ้านคนมันเยอะนะครับ ผมไม่อยากถูกขัดจังหวะ
ที่นี่คนไม่เยอะกว่าเหรอคะ
แต่เขาไม่กวนเรานี่ครับ อืม คือ ผมไม่สบายใจเลยนะครับ ผมไม่อยากให้คุณเข้าใจผมผิด
ฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไรนี่คะคุณต้น
คุณรินครับ คุณรินพูดแบบนี้ เหมือนผมไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับ ผมจริงใจกับคุณนะครับ คุณน่าจะเปิดใจให้โอกาสผมบ้าง
คุณต้นคะ คุณจะทำอะไร คุณควรจะแคร์ความรู้สึกของพี่นุบ้างนะคะ
คุณรินคงหมายถึงเรื่องคุณเดือนใช่ไหมครับ คือ ผมเข้าใจดีนะครับว่า พี่นุเขาไม่ค่อยสบายใจเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะว่า พี่นุเขารักคุณเดือนอย่างน้องสาว แต่เรื่องนี้ผมอธิบายให้พี่นุฟังหมดแล้วนะครับแล้ว พี่นุก็เข้าใจดีแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
เหรอคะ
อ่ะ คุณรินยังไม่ได้ลองชิมจานนี้เลยนะครับ
ออกกำลังกายรอแฟนกลับเหรอคะ
แฟนเฟิร์นที่ไหนน้องกิฟ พูดจาเลยเธอใหญ่ละ
แหมไม่ต้องปิดแล้วค่ะคราวก่อนน่ะน้องกิฟก็เห็นหายไปด้วยกันทั้งคืน
นี่น้องกิฟ เลิกพูดจาให้คนอื่นก็เสื่อมเสียได้แล้วนะ
พี่ปานคะความจริงพี่ปานก็กล้ากว่านี้หน่อยก็ดีนะคะมีอย่างที่ไหนปล่อยให้แฟนตัวเองอะออกไปกินข้าวกับผู้ชายคนอื่น
น้องกิฟ อย่ามาใช้พี่เป็นเครื่องมือหน่อยเลย
เปล่านะคะ น้องกิฟพูดก็เพราะน้องกิฟเป็นห่วงไม่ได้ใช้ใครเป็นเครื่องมือซะหน่อย น้องกิฟเป็นคนเปิดเผยพอใจไม่พอใจอะไรก็แสดงออกมาเลย ไม่ใช่ทำตัวเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงอย่างบางคน สมัยเนี้ยช้าๆไม่ได้พระเล่มงามหรอกนะคะ มีแต่จะได้พระมือสอง ที่คนเขาใช้แล้วมากกว่า
เหมือนอย่างน้องกิฟใช่ไหม
พี่ปาน
น้องกิฟ เอาเชือกไปกระโดดดีกว่าเชื่อพี่ จะได้หายฟุ้งซ่าน ลดพุงด้วยไปเชื่อพี่